ท่านผู้แทนจากนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกจังหวัดนครพนม และก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมพันเอกวรรณชัยแววศรีนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครนครพนมและมุกดาหาร ดูแลพี่น้องของเราอยู่ 2,191 คน 3 จังหวัดที่เป็นสมาชิก ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอีก 24,000 คนนะครับ ซึ่งจะมีการรับสมัครในวันปี 2568 ในห้วงเดือนมกราคมกุมภามีนานะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณส่วนต่างๆ กลุ่มที่1ครับซึ่งเดินทางมาจากสกลนคร กลุ่มที่2จากสกลนคร 6 อำเภอ กลุ่มที่3สกลนคร 6 อำเภอ กลุ่มที่4จากนครพนม 6 อำเภอ กลุ่มที่5จากนครพนม 6 อำเภอ และก็กลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่7มุกดาหารจำนวน 7 อำเภอด้วยกันนะครับ ผมในฐานะที่จะดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกจนกว่าชีวิตจะหาให้ ผมจะไม่ทิ้งใครให้อยู่ข้างหลังโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้ท่านได้สืบสานมายังประธานตำบลประธานอำเภอและก็ประธานจังหวัดต่อมาที่คณะกรรมการสมาคมทหารผ่านศึกเราจะไปดูแลท่านดังเช่นวันพรุ่งนี้นะครับ ผมจะเดินทางไปประกอบพิธีฌาปนกิจศพให้กับดาบตำรวจคุณเล่นะครับทำเลดีที่อำเภอนิคมคำสร้อยซึ่งเสียชีวิต และจะเดินทางไปมอบเงินโครงการช่วยเหลือเพื่อนนักรบจำนวน 17,000 บาทพร้อมกับเงินสมาชิกที่เป็นสมาชิกอีก 3,000 บาท จากนั้นท่านก็จะไปรับขององค์การทหารผ่านศึกอีกประมาณ 17,000 บาท สรุปแล้วคนที่เสียชีวิตจะได้เงินประมาณ 37,000
นะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจ
นะครับก็จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้นำกล่าวซึ่งนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับนำกล่าวถวายผ้าป่า กล่าวเสร็จแล้วท่านประธานพร้อมด้วยตัวแทนท่านผู้มีเกียรติที่ทางคณะผู้จัด
มานิมยังพันเต บังสุกุละจิวรานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ท่านที่ 9 พลทหารอุทัย แก่นสำโรงประธานสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครกลุ่มที่ 6 จังหวัดมุกดา หารครับขออนุญาตเชิญครับ
ประเคนพร้อมกันเลยนะครับภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัย
ทั้งภัตตาหารจตุปัจจัยทุกอย่างนะครับ ถวายพระพร้อมกันเลยนะครับ ต้นกันใครที่ถือมาก็นำมา ถวายได้ตอนนี้เลยนะครับ
ครับเมื่อท่านประธานพร้อมด้วยตัวแทนท่านผู้มีเกียรติได้ถวาย ภัตตาหารพร้อมด้วยจตุปัจจัยเรียบร้อยแล้วเชิญกลับนั่งประจำที่เลยนะครับ
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ และก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการทุกส่วน ทุกคน
ต่อสู้กับพวกท่านแล้วนะครับเผอิญว่าบวชเรียนมาก็เลยหนีจากวัดบัวทองมาตั้งแต่ปี 2511 นะครับจบป.4 แล้วก็มาอยู่มุกดาหาร ได้หนีพี่เมื่อคืนนี้นะมาดูแลพี่ไม่งั้นพี่ก็จะกลับแล้ว นะ นี่ก็ปรบมือให้ท่านหน่อยครับความดีของท่าน และท่านจะดูแลพวกเราเมื่อคืนนี้ท่านพูดแล้วจะดูแลพวกเราในเรื่องต่างๆนะครับ
คุณ กิตพร ศรีเจริญ
มารีพลครับ แต่ว่า
3,000 บาทนะครับ ท่านประธานที่ปรึกษาสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดสกลนครของเราท่านดูแลพวกเราอย่างสุดยอด ก็ขออนุญาตเรียนให้ทราบถึงยอดผ้าป่าสามัคคีของเราในวันนี้นะครับ ที่ วันนี้หลังจากทั้ง ทุกภาคส่วนได้ลงมาแล้วแล้วก็ทั้งต่อยอดแล้วนะครับ เป็นเงิน 224,509 บาทครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุจาก